สวัสดีครับผม Pig Boonyarit ครับพบกับเกมที่มีชื่อว่า Blue Archive ครับผมตอนนี้ได้มีตัวละครมาใหม่ด้วยกันอยู่ 2 ตัวเป็นตัวlimited ด้วยเป็น Toki กับนากิสะครับผมมา โอ้ย <coughs> โอเคเสียงกลับมาเป็นปกติเลยตอนนี้เราจะมี Toki จาก โรงเรียนมิเลเนียม ตัวละครสาว mage สาวนั่นเองซึ่งเปรี้ยวๆนั่นแหละครับ <laughs> โอเคแล้วก็มีอีกตัวละครใหม่อีกตัวละครหนึ่งจะเป็นนากิสะครับผมไหนดูซิว่ามีตัวละครเดี๋ยวดิไหนดูดิว่ามีความสามารถอะไรบ้าง นางิสะจะเป็นสาย special สีแดง ตีสีแดง special ความสามารถเป็นสร้างความเสียหายในรัศมีหากเป้าหมายเกราะเบา ก็จะลดค่าป้องกัน 40% โหโคตรดีเลยเนี่ยใช้แค่3คอร์สเอ้ย โอ้ดีมากเลยนะ ยิ่งลดประมาณ 40% เนี่ยคือโคตรดีอ่ะ skill พื้นฐาน ฟื้นฟูให้กับเป้าหมายในไอของตนเองอ่ะฮะใน HP ที่น้อยที่สุดและก็ ในโรงเรียน Trinity จะฟื้นฟูก็คือฟื้นฟูมากกว่านี้ อีก 100% เพิ่มอีก 100% อะไรประมาณนั้น skill ติดตัวเพิ่มโจมตี skill รองเพิ่มความเสียหาย cri ประเภทระเบิดโอ้ค่อนข้างดีเลยเนี่ยนากิสะเนี่ย ถือว่าเป็นตัวละคร rare มากเลยทีเดียว ต่อไปเป็น Toki Toki เป็นสาย striker เป็นเกราะแดง เกราะแดงป้องกันสีฟ้าเอ้ย เอ้าป้องกันเอ้าไม่ใช่อ๋อผิดขอโทษทีเป็นป้องกันสีม่วงเฮ้ยเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่เป็นป้องกันสีม่วงเนี่ยผมก็เพิ่งมาเห็นเหมือนกัน ไหนดูซิ เปลี่ยนโหมด RB RB A ชูเพิ่มโจมตีฮะแล้วก็ความแม่นยำแล้วก็หลบหลีกอีก ปลดเมื่อใช้ skill EXP 3 ครั้ง เมื่อใช้ skill EX 5 cross หลังจากที่เปลี่ยนโหมดการโจมตี 1-2 สร้างความเสียหาย 167 ของค่าโจมตีกับสิ่งในแนวเส้นตรงการโจมตีครั้งสุดท้ายจะสร้างความเสียหายโอ้ย 1,000 เลยเหรอ ก่อนค่าโจมตีให้กับแนวเส้นตรงและสร้างความเสียหาย 230% ของค่าโจมตีให้กับศัตรู ไม่สนค่าป้องกันของศัตรูทั้งหมดในการโจมตี 3 ครั้งเฮ้ยค่อนข้างดีมากเลยเนี่ย แล้วก็ skill พื้นฐานสร้างความเสียหาย โอ้ เยอะมากเลย เดี๋ยวผมค่อยมาอัดคลิปอีกทีนึงแล้วกันเดี๋ยวผมขอลาตัวไปก่อนโทษทีพอดีมีติดธุระ โอเคตอนนี้ผมได้กลับมาแล้วพอดีแม่ผมมาพอดีผมอยู่ที่บ้านช่วงนี้ แล้วก็ถ้าเกิดคุณได้ยินเสียงรถมอไซค์รถเก๋งรถอะไรหลายๆอย่างก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆตอนแรกกะว่าจะเล่นมุกไปมาผมนึกไม่ออกว่ามันมีรถอะไรบ้างนะ <laughs> โอเค ตอนแรกผมจะสุ่ม Toki ก่อนแล้วค่อยสุ่มนากิสะและเป็นตัว limited ทั้งคู่ผมก็จะสุ่มทั้งคู่เลยซึ่งผมก็ยังมีดองเพชรอยู่ที่ประมาณ 92,000 เพชรประมาณเช่นเคย สำหรับใครที่อยากได้เคล็ดลับนี้คุณสามารถไปดูคลิปผมได้เลยแต่คลิปนั้นก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างเนิ่นนานแล้วก็ ผมได้ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนะตั้งแต่โอ้ตัวละครไหนมาก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้เป็นตัวผมสั้นน่ารักน่ารักอยู่ใสๆอยู่เนาะโอ้ไปเราจะมาสุ่มกันซึ่งเรามีตั๋วฟรีอีก10อีก2ตั๋วไปเราจะมาสุ่มกันก็เลยไม่ต้องเสียเพชรอีก 3,000 2-3,000 ได้โอเค ไหนดูซิมีตัวละครหน้าใหม่ yes
怪我をされた方はいらっしゃいます
ข้ามทันทีถ้าไม่ใช่ตัวละครใหม่
か？
โอเคไม่ใช่ตัวละครใหม่ขอบคุณครับ
私がすぐに駆けつけますわ。
ไป let's go ถ้ามันไม่ม่วงผมก็ ข้ามใช่ ถ้ามันไม่ม่วงก็ข้ามทันที
ご主人様と一緒に
ใช่
楽しい一日を始めちゃおう。
แล้วมันผิดอะไรอ่ะผม ก็มันต้องข้ามดิจะรอให้มันเสียเวลาทำไมอ่ะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยไม่เข้าใจไม่เข้าใจ โอ้โหเหลืองแป๊ด
説明や解説が必要なら
ไม่เหลืองสิต้องฟ้าดีกว่า
私に任せてください。
อ่ะเคล็ดลับผมไปเปลี่ยนหน้าจอครับใช่แล้วครับเปลี่ยนจอเปลี่ยนไปเป็น ตัวละครไหนที่มันสามารถไอ้นี่ได้มั้งวะ Toki ต้องเอาอลิสึมาอลิสึ มันถามว่ามันเกี่ยวข้องไหมก็เกี่ยวนิดนึงนิดหน่อยหน่อย โอเคมาสุ่มกันเลย โอ้ไม่มีผลเลยแฮะ หรือจะเอาอีฟูมิมาอีฟูมิมาแต่ถ้าเอาอีฟูมิมามันต้องเอาตัวละครไอ้นี่มานี่
私が来ても
มันต้องเอาตัวละคร
よかったんでしょうか。
เนรุ รู้แล้ว Toki ต้องคู่กับอะไร
邪魔だと思う。
Toki ก็ต้องเอ้ยไอ นากิสะต้องคู่กับอีฟูมิส่วน Toki ก็ต้องคู่กับเนรุแต่ว่าเนรุไม่เอาธรรมดานะเอาเนรุมานี่เลยอันนี้เลย ไป let's go โอ้โหแหมเช่นเคยครับ เฮ้ยฟ้าอีกแล้วเหรอ
ご主人様と一緒に
คือขอเป็นเหลืองแทนได้ไหม
楽しい一日を始めちゃおう。
คือถ้าเอาเหลืองมาแทนฟ้าคืออยากได้คิตตันอะมาอัพตัวละครไง ไม่ได้อะไรนะคืออยากอัพแค่นั้นจริงๆเฮ้ยอย่าบอกมันจะได้ยากยากมากๆเลยอะ
ミレニアム学園乙葉勇。先生の声が聞こえたので
ผมขอไม่ เอา 2ชุดนะ
ここに来ました。
โอ้โห แม่เจ้าวอย
ゲヘナ学園
โคตรแย่อะ
給食部のジュリと言います。お腹が空いたら
แย่มากแย่มาก
いつでも私に言ってくださいね。
สุ่ม โอ้โห โอ้โห เฮ้ยผมไม
どんな中の物語。
่ เอา40โลเอ้ยผมไม่เอา 400 โลนะ400โลนี่ก็ไม่ไหวนะ
試練が怖い時、苦難がそうな時、
นี่ก็ปาไป80โลแล้วนะ
私が一緒に立ち向かってあげましょう。
มา โอ้โห เร็วๆเซเซอยากได้ Toki กับนางิสะสักคนหนึ่ง ตัวละคร3 ดาวตัวใหม่ๆก็ได้ผมยังไม่มีตัวละคร3ดาวที่เยอะอยู่นะ
試練が怖い。
โอ้โห
はじめま
โอ้โห โอ้โห นี่คือตัว limited จริงๆเหรอเนี่ย ตัว limited นี่ค่อนข้างได้ยากจริงๆนะเนี่ย เอาจริง
本の中の物語の
เอ้ย นี่มัน100 โล 100 โล ตัวละครใหม่เหรออ๋อตกใจ
諏訪あやねです。ただいまより
ปกติผมก็ได้1ดาว 2 ดาวครบไปนี่
先生の支援を担当します。
มึงนะ ผมขอไปดูอัตราการได้ก่อน อัตราการได้ดาว Toki โอ้โห เปิดโอกาสได้ 0.7 0.7 น้อยแท้ มันน้อยไปแล้ว เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ Toki กับงานศึกษาอ๋อ มันก็เรทเท่ากัน โอเค แล้วมันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย แล้วถามทำตารางนี้มาทำไมเนี่ย ก็ไม่เข้าใจ ช่างมัน ปึ๊บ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  Toki Toki อยากได้ Toki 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 Toki
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
โทคิ โอ้โห โอ้โห ฟ้ารัวๆ ไม่มีม่วงเลย ตู้นี้คือแย่มาก แย่มากสำหรับเรา
ご主人様と一緒に
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว
楽しい一日を始めちゃおう。
มา 120 โลแล้วนะ เนรุธรรมดาอยู่ไหน เนรุ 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 โอเค เนรุธรรมดา มา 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 ไอ้มาหน่อยนะ โอ้โห แม่จ๋าโว้ย อือหือ
ごきげんよ
มันเกลือแท้
う。自警団任務の延長ですね。
มันเกลือแท้ เกลือแล้ว
トリニティの安全のためなら
เมื่อกี้มันมีเสียงใครเรียกไม่น่ามีเนาะ
いくらでも協力します。
มาแล้ว Toki Toki ต้องมา Toki Toki ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไร งั้นเราจะเขียนเป็นไทคิแทน <laughs> อุ้ย อุ้ย มาสอง มาสอง
給食部の風花です。
เฮ้ย มีโอกาสลุ้น มีโอกาสลุ้นข้าม
食べたいものがあったらいつでもおっしゃってください。
ข้าม เจ้าหญิงกับอิโอริมาจากไหนเนี่ย ฮัลโหล หลุดเลทมา แต่คือมันไม่ใช่ตัวที่ต้องการอะดิ อุ้ย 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 อู้ อู้ ฉอง ฉอง มาฉองมาฉอง
試練が怖いとき。
Toki ตัวละครใหม่ Toki ไหม Toki ไหม ใครวะ Toki มาแล้ว
ミレニアムサイエンススクール C&C 所属
โทคิ โอ้ พิอัพด้วยโอเคแล้วก็ไอ
コールサイン04
ฮิบิกิมา หรือซึรุกิวะชิบหาย
東時です。
จำชื่อไม่ได้ โอเค
完璧な補佐を。
เนรุก็ต้องเข้าคู่กับ Toki ตัวต่อไปก็จะเป็น อิฟูมิกับนางิสะ มัน อ๋อ นี่ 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 โอเค นี่ โอ้โห เจ็บตา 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 โอเค ข้ามแป๊บ โอเค มา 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 นางิสะ มา เร็ว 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 อึ๊บ อื้อหือ เร็ว อิฟูมิมาแล้วนะ อิฟูมิ อิฟูมิมานะ นางิสะ เร็ว มาเร็ว มาหา อิฟูมิ เร็ว
怪我をされた方はいらっしゃいます。
มาหาน้องเร็วน้องสงสารจะตาย
説明や解説必要なら
จะ
私に任せてください。
ได้เลี้ยง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะช่างมันเถอะ โอ้โห อีฟูมิเนาะเอ้ยนางิสะอานา นา งิ สะ ทำไมมันเขียนได้แค่นี้จริงเหรอ น้อยแท้ โอ้โห
ご主人様と一緒に
มากันบานเชีย
楽しい一日を始めちゃお
โอ้โหเกลือแท้ อีก30โล โอ้โหไม่มาเหมือนเดิม มาเถอะมาเถอะมาเถอะเบิ้ลก็ยังดีมาเบิ้ลก็ยังดี
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
โอ้โหเกลือยับจ้า นอนหนูนาแล้วกัน โอ้โห สุดยอด
私が来ても
อีก10 โลสุดท้าย10 โลสุดท้ายอย่างนั้นก็ได้โทคิมา
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら。
ตอนนี้ก็คือจบที่200ตามนั้นครับผมเอ้
失礼を謝ってください。
ยมาว่ะ ซ้ำ
説明や解説が必要なら。
เอ้ยอย่าซ้ำอย่าซ้ำปึ๊บเฮ้ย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 ยาว โอเคเรียบร้อยจบที่200 พอดีเป๊ะเลย <laughs> ขอบคุณครับ
ごきげんよう。トリニティ総合学園
โอเค
ティーパーティーのホストを務めております。
ต่อไปถ้าถามว่าปั้นตัวไหนต่อ
霧藤渚と申します。
เอาปั้นโทคิดีครับเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยโชว์
ミレニアムサイエンススクール
นิ้วโป้ง
C&C 所属
โอเคตอนนี้มีโอเคเรียบร้อยแล้วจบ
コールサイン04 東時です。
อยู่ที่ประมาณ 22,000 เพชรก็คือหายไปเลย
完璧な補佐をお約束いたします。
bye bye ไม่เป็นไรแต่ก็ได้ตัว limited ไปตั้ง2ตัว <laughs> โอเค เดี๋ยวนะเอ๊ะเดี๋ยวผมขอดูความสามารถของ skill ในหน้าตู้ก่อนดูดิของโทคิเป็นยังไง มันเป็นสายสเต็กเกอร์ไงแต่ผมอยากเห็น skill ปบอ๋อ ประมาณนั้นอ๋อแล้วโทคินั่งโอเคเข้าใจแล้ว โอเค แหมขอบคุณจริงๆครับ มาเป็นหน้าตู้ของ มานี่เหมือนเดิมโอเค ไหนดูซิตอนนี้ผมก็ได้มาตัวละครหนึ่งแล้วอยู่ไหนเอ่ยโทคิโทคิอยู่นี่โอเค ต่อไปก็ special นากิสะก็มาโอเคเดี๋ยวผมค่อยไปปั้นละกันพอดีตอนนี้ ดีนะที่ผมดองเพชรดองทั้งเพชรดองทั้งเงินเนี่ยดูดิมีตั้ง130เครดิตเนี่ยเอาจริงนะที่จริงผมสามารถเอาไปอัพอย่างอื่นได้นะแต่ด้วยความที่ว่าของพวกอัพ skill มันไม่พอไงก็เลยดองไปก่อน <laughs> ผมก็เลยหาว่าตัวที่มันมีแบบใช้ระยะยาวๆก็เลยเอามาปั้นไว้ก่อน ตามนั้นโอเคไหนทุกคนลองพิมพ์กันมาดูซิว่าทุกคนได้กันประมาณ กี่โลซึ่งผมก็ได้ประมาณ200เป๊ะก็คือหมดภายใน200นั่นแหละ200โลนั่นแหละ แล้วก็ได้มาฟรีอีกอันนึงที่จริงก็ไม่ได้ฟรีหรอกมันก็เสียเพิ่มอีกอันนึงอะเนาะเพราะมันไม่ได้ซ้ำ แบบคือมันไม่ได้โทคิซ้ำหรือนาคิสะซ้ำก็เลยได้แต่ตัวเดิมๆโอเค งั้นขอให้ทุกคนโชคดีกับการสุ่มตู้โทคิกับนากิสะครับผมงั้นเจอกันครับผมบ๊ายบาย